ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ พามาเที่ยวครับ พามาเที่ยวนะฮะก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูแพนกวินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มาถึงเที่ยงแล้วฮะเวลาไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ดูโชว์การแสดงความสามารถสัตว์ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างในสวนสัตว์เขาเขียวครับ
เป็นพืชผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์นะคะ เวลาที่กินอาหารค่ะเขาจะใช้สองขาหน้าของเขาเนี่ยหยิบอาหารขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะกินเข้าไป เขาจะนำอาหารนั้นลงไปจุ่มในน้ำนะคะ ลงไปนวดในน้ำทำให้อาหารของเขานั้นนิ่มลงก่อนทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นสัตว์ป่าที่รักสะอาดจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เจ้าออดออดนะคะ ส่วนตัวหางยาวชื่อน้องอ๋อมแอมนะคะ ที่ทุ่งหญ้าคาลาฮารีค่ะ หรือว่าทางตอนใต้ของแอฟริกานะคะ ลักษณะการยืนเฝ้ายามของนี้ก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะอพยพขนาดใหญ่ มาไกลค่ะจากแถบประเทศเขตหนาวแถบจีนอินเดียฟิลิปปินส์ออสเตรเลียและประเทศเขตหนาวต่างๆ น้ำหนักตัวเยอะค่ะตั้งสามกิโลกรัมนะคะแต่เขาสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้อย่างสบายเลย มีกลไกพิเศษนะคะ บวกกับขนที่มีลักษณะพิเศษ ไม่เปียกนะคะต้องให้เวลาในการเดินทางสักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้วใช่เสือไหมคะ ตัวนี้เรียกว่าเสือข้างภาคกลางเรียกว่าหมีขอค่ะหมีขอมาจากคือหนึ่งค่ะหน้าตาของเขาคล้ายกับหมีมีหางยาวลักษณะคล้ายดั่งตะขอคนไทยจึงเรียกเขาว่าหมีขอนะคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ทั้งหมีและไม่ใช่ทั้งเสือนะคะเขาจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับตัวชะมดไม่ใช่ทั้งเสือและไม่ใช่ทั้งหมีนะคะจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับสัตว์ป่าหากินกลางคืนนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับออมสินค่ะ คะพูดชัดๆลูกชื่ออะไรคะ ออกมาลาท่านผู้ชมโดยการ bye bye นะคะ Give me four นะคะ bye bye ลูก bye bye ค่ะ bye bye
โอ้ย โอ้ย ใจเย็นดิลูกพี่เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถึงถึงถึงพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม ฮึบ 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 อึบ หืม ช้างช้างเต็มไปหมดเลยเห็นปะเห็นช้างไหมข้างหลังอะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอดูช้างเล่นน้ำนะครับ ของไฮไลท์ วังน้ำเขียวนะฮะใช่ไหมเขาเขียวเออไม่ใช่วังน้ำเขียวเขาเขียวนะครับก็จะมี step เอ่อ stage ด้านบนกับ stage ด้านล่างครับข้างล่างจะเหมือนเหมือนตู้ปลานะครับ ดูช้างลงไปว่ายน้ำ ช้างไหมคะ เดี๋ยวช้างมาเล่นน้ำให้ดูครับ
เอียงซ้ายเอียงขวาครับ นับ หนึ่ง สอง สามครับเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับน้องพังแสนดาวแล้วก็ควานตีของเรานะครับ
สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ จังหวัด ชลบุรีนะ